สวัสดีครับ ก็มาพบกับพี่กวินนะครับในข้อสุดท้ายข้อที่10นะครับ มาดูโจทย์กันเลยนะครับ โจทย์เขาบอกว่าข้อ10นะครับกำหนดจุด A นะครับพิกัดจุด A มี A 0 ลบ A นะครับและเส้นตรง L นะครับมีค่าเท่ากับ x เท่ากับ 5t y เท่ากับ1บวก t นะครับ z เท่ากับลบ t นะครับ จงหาค่า a ที่ทำให้ระยะทางที่สั้นที่สุดจาก A ไปยังเส้นตรง L มีค่าเป็นรูท32ส่วน27นะครับ เราก็มาทำกันเลย นะครับ ทำครับ สิ่งแรกนะครับเรากำหนดระนาบมาก่อน ระนาบปุ๊บ นี่คือระนาบของเส้นตรง L เนาะเราก็กำหนดปุ๊บเราก็กำหนดจุด A ออกมา ว่าจุด A อยู่นี้ ระยะทางจาก A นะครับไปยัง ระนาบหรือว่าเส้นตรงนี้นะครับก็จะตั้งฉากกัน เราก็กำหนดจุด M มาจุด M นี้เราสมมุติขึ้นมาเองนะครับ จุด M นี้เป็นจุดที่เราสมมุติขึ้นมาเอง แล้วเราก็กำหนด เวกเตอร์ที่ขนานกับเส้นตรง L มาด้วยก็คือ พี่ให้เป็น v แล้วกันนะ v ของเราเท่ากับเท่าไหร่ ประมาณนี้ คอนเซปต์ของเราก็คือเราต้องการหา เราตอนแรกนะครับเราก็หาเวกเตอร์ v ก่อนเท่ากับเท่าไหร่แล้วก็จากจุด A ไปยังจุด M เนี่ยก็คือหาเวกเตอร์ AM ก่อนว่าเท่ากับเท่าไหร่แล้วจับ2อันเนี่ยมา cross กัน cross กันก็คือทำให้มันตั้งฉากกันพอตั้งฉากกันเสร็จแล้วเราก็หาระยะทางของมันนั่นเองคอนเซ็ปต์ประมาณนี้ เนาะแรกนะครับพี่ก็ กำหนดให้ จุด M นะครับ พิกัด M ของพี่นะครับ เป็นจุด0 1 0เราสมมุติให้เพราะว่ามันอยู่แกน y อย่างเดียวเพราะฉะนั้นแกน x กับแกน z เนี่ยมีค่าเท่า0แกน y พี่ก็เลยสมมุติให้เป็น1เพื่อให้สะดวกต่อการคิดเลข ประมาณนั้นเนาะ การที่พี่สมมุติว่าให้อันเนี้ยเป็น1เพื่อสะดวกการคิดเลขอ่ะพี่ต้องมาดูไอ้ตรงนี้ด้วย ระนาบของแกน y ด้วย เห็นไหม ว่ามันมีค่าเท่า1พี่ให้ดูให้มันสอดคล้องกันด้วย อ่ะต่อมา พี่หานี่ก่อนเวกเตอร์ v ก่อนเวกเตอร์ v ของพี่ครับเวกเตอร์ v ของพี่ครับมีค่าเท่ากับ5 1แล้วก็ลบ1เนาะขนาดของเวกเตอร์ v ของพี่นะ จะมีค่าเท่ากับ5กำลัง2บวก1กำลัง2บวกลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2แล้วก็ใส่ root ให้มัน เวกเตอร์ v ขนาดของเวกเตอร์ v ของพี่มีค่าเท่ากับ root 27อ่ะเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็หาเวกเตอร์ v ได้แล้วว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนาะต่อมาเราหาเวกเตอร์ am กันว่า มีค่าเท่าเท่าไหร่เนาะเวกเตอร์ am นะครับก็จะมีค่า เท่ากับ พี่เขียนเลยนะว่าเวกเตอร์ am นะมีค่าเท่ากับลบ a 1แล้วก็ a ประมาณนี้ เนาะ น้องก็หาได้อยู่แล้ว เวกเตอร์จาก a ไป m เนาะ เสร็จแล้วปุ๊บ พี่จะนำเวกเตอร์ am นี้ cross กับเวกเตอร์ v เพื่อให้มันตั้งฉากกัน เนาะ ก็มาทำการ cross กันเลยดีกว่า เพื่อให้มันตั้งฉากกันนะครับ แล้วก็มาทำการคิดกันเลย นี่ได้ลบ 1a อันนี้ก็มีค่าเท่ากับ5 1ลบ1เนาะ พี่ก็ทำการ cross กันปกตินะครับ คิด เบสิกพื้นฐานเลยว่ามันได้เท่ากับเท่าไหร่ เนาะ แบบนี้เลย ก็เราคิดปกติ คูณลงเป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบก็ปกติ นี้คูณลงนะครับได้เป็นลบ1คูณขึ้นนะครับเป็นลบ a คูณลงนะครับเป็น1คูณขึ้นนะครับเป็นลบ 5a อันนี้เป็น 1a เนาะ อันนี้คูณลงก็เป็นลบ a นี้คูณขึ้นก็ได้เป็นลบ5ครับ เราก็ได้คำตอบมากลายเป็น ลบ1ลบ a i ลบกับ ลบกับอะไรครับ ลบ 4aj บวกกับ ลบ a ลบ 5k นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็เป็นลบ1ลบ a i บวกกับ 4a j บวกกับ ลบ a ลบ 5k ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ พี่ก็หาขนาดของมันเพื่อจะใช้ในการหา ระยะทางของมัน เนาะ เพราะฉะนั้นขนาดของ AM cos v นะครับ จะมีค่าเท่ากับ มีค่าเท่ากับเท่านี้นะครับ ก็คือ ลบ1ลบ a ทั้งหมดยกกำลัง2บวก 16a ทั้งหมดยกกำลัง2บวกกับลบ a ลบ5ทั้งหมดยกกำลัง2แล้วใส่รูทให้มัน เนาะ ได้มาแล้วก็ติดค่าไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็หา ให้ดีนะครับ สมมุติให้ดีพี่ไม่เขียนนะว่าสมมุติให้ดีเป็นอะไรนะ พี่บอกเลยกันว่าให้ดีนะครับเป็นระยะทาง นะครับ จาก จุด A ไปยังเส้นตรง L นั่นเอง ระยะทางพี่ก็จะหาได้มาจาก ขนาดของเวกเตอร์ AM cos v หารด้วย ขนาดของ เวกเตอร์ v นั่นเองนะครับ d นะครับของพี่นะมีค่าเท่ากับจากโจทย์ที่เขากำหนดมาให้แล้วคือรูท32ส่วน27นั่นเอง อันนี้ก็สิ่งที่เราหามาแล้วด้านบน เนาะก็กลายเป็นลบ1ลบ a ทั้งหมดยกกำลัง2หารด้วย v v คือรูท27อ่ะ แล้วแก้สมการเพื่อหาค่า a มา27ส่วน27เพราะฉะนั้นก็ได้เป็น32เท่ากับเป็น1บวก 2a บวก a กำลัง2บวก 16a ยกกำลัง2บวก a กำลัง2บวก 10a บวก25ก็ แก้สมการปกติครับก็ไม่มีอะไรมาก เนาะแก้สมการปกติกลายเป็น32 32เท่ากับนี้บวกรวมกันได้เท่าไหร่ 18 a กำลังสอง อันนี้บวกนี้กันเป็นบวก 12a บวก 26ประมาณนี้นั่นเองครับ ประมาณนี้เอง เสร็จแล้วน้องก็ ย้ายข้างเนาะ32ย้ายมากลายเป็น 18a ยกกำลังสอง บวก 12a ย้าย32มาลบอันนี้ ก็เหลือ อะไรครับลบ6ถูกต้องไหม ลบ6เท่ากับ0เพราะฉะนั้น พี่ก็แยกออกมาเลยนะครับว่าได้เท่ากับเท่าไหร่พี่ได้ แยกมาเลยครับว่าได้เท่ากับเท่าไหร่ก็คือพี่ได้เป็น 3a กำลังสองบวก พี่อย่าเพิ่งแยกดีกว่าพี่หารก่อน ได้เป็น 3a กำลังสองหาร คือพี่ นำ6หารทั้งสมการ นั่นเองพี่ก็ได้นี้ออกมา เนาะเสร็จแล้วน้องก็ทำการแยก ปกติพี่ขอขึ้นไปใหม่ก่อน จากเมื่อกี้นะพี่เอา จากเมื่อกี้นะครับ พี่นำ6นะครับไปหาร ทั้งสมการถูกต้องไหม จากเมื่อกี้นะพี่เขียนต่อจากเมื่อกี้เลยนะ a กำลังสองบวก 2a ลบ1เท่ากับ0พี่ก็แยกมันออกมาพี่จะแยกได้ เท่ากับอะไรครับ 3a ลบ1 3a ลบ1คูณกับ a บวก1เท่ากับ0นั่นเองเพราะฉะนั้น a เดียวของพี่นะครับจะมีค่าเท่ากับลบ1กับ1ส่วน3นั่นเองประมาณนี้ข้อนี้ก็อาจจะซับซ้อนและสับสนนิดนึงเนาะ ก็ทำความเข้าใจกับโจทย์นิดนึงนะครับพี่ฝากให้กลับไปทบทวนโจทย์ในลักษณะนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ